สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านวันนี้พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำวันที่ 21 สิงหาคม 2555 เรามาเริ่มต้นจากการซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ก่อนนะคะ หลังจากวันศุกร์ที่ผ่านมากองทุนทองคำ SPDR ได้มีการซื้อเพิ่มขึ้นสูงถึง 11 ตันนั้น ผลปรากฏว่าวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงสถานะ ขณะที่กองทุนโลหะเงิน iShares ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงสถานะเช่นกัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นๆเมื่อวานนี้นะคะ การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นๆเมื่อวานนี้ผลปรากฏว่าค่าเงินยูโรสามารถที่จะแข็งค่าขึ้นได้ เนื่องจากว่านักลงทุนต่างตอบรับข่าวจากทางยุโรป โดยเฉพาะประเด็นของกรีซและก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของ ECB ทำให้ตัว dollar index ได้มีการอ่อนค่าลง นอกจากนี้ตัวโลหะเงินก็สามารถที่จะปิดบวกได้ โดยราคาน้ำมันแล้วก็ดัชนีดาวโจนส์ก็ได้ปิดลบลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีกระแสข่าวเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของ ECB ด้วยค่ะ ก็คือทางสื่อของเยอรมันได้มีการเล่นข่าวเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของ ECB ว่าจะมีการให้เงินไม่จำกัดในการแทรกแซงในตลาดพันธบัตรของตัวสเปนแล้วก็อิตาลี แต่อย่างไรก็ตามในประเด็นนี้ในตอนกลางคืนเมื่อวานนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ของ ECB ก็ได้มีการออกมาพูดว่ายังไม่ได้ข้อสรุปในประเด็นดังกล่าว นอกจากนี้เมื่อวานก็ยังมีการตอบรับข่าวเกี่ยวกับการนัดหารือของผู้นำยูโรโซน โดยในปลายสัปดาห์นี้ก็คือตัวนายกรัฐมนตรีของกรีซมีนัดหารือกับนายกรัฐมนตรีของเยอรมัน แล้วก็วันถัดมาก็คือจะนัดคุยกับประธานาธิบดีของฝรั่งเศส โดยก่อนที่เยอรมันจะคุยกับกรีซนั้น เยอรมันก็มีนัดหารือกับฝรั่งเศสก่อน ซึ่งประเด็นสำคัญที่เขาต่างจับตามองก็คือเกี่ยวกับการยืดเงื่อนไข เรื่องเงินช่วยเหลือของกรีซ ซึ่งเงื่อนไขก็คือบอกว่าทางประเทศกรีซจะต้องลดการขาดดุลการคลังให้เหลือ 3% ให้ได้ภายในปี 2014 แต่ทางกรีซประเมินว่าอาจจะไม่สามารถทำได้ ก็เลยจะต้องขอนัดหารือกับผู้นำของเยอรมันแล้วก็ฝรั่งเศสในการขอยืดจากปี 2014 เป็น 2016 ซึ่งประเด็นนี้นักลงทุนจำเป็นจะต้องจับตามองเป็นพิเศษ เพราะว่าอาจจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวราคาทองคำในอนาคตได้ โดยเมื่อวานนี้จากกระแสข่าวทางยุโรปทำให้ราคาทองคำสามารถขึ้นเหนือบริเวณ 1,620 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ ซึ่งทำให้โดยภาพรวมนั้นการเคลื่อนไหวของราคาทองคำก็น่าที่จะสามารถปรับขึ้นต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นแล้วประเด็นที่นักลงทุนควรที่จะต้องติดตามก็คือข่าวจากทางยูโรโซน โดยเฉพาะประเด็นของกรีซในช่วงปลายสัปดาห์ นอกจากนี้ก็เกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของ ECB แล้วก็ของเฟด โดยมาตรการของกระตุ้นเศรษฐกิจของ ECB นั้น ก็คือหลังจากที่มีกระแสข่าวจากนิตยสารของ เยอรมันในการปล่อยข่าว เรื่องเกี่ยวกับ ECB จะให้เงินไม่จำกัดนั้น เจ้าหน้าที่ของ ECB ก็ได้ออกมาพูด แต่การออกมาพูดของเจ้าหน้าที่ ECB นั้นก็ไม่ได้มีการตอบรับหรือว่าปฏิเสธอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นแล้วหากเป็นไปตามที่มีกระแสข่าวออกมาก็น่าจะเป็นแรงบวกสำหรับราคาทองคำได้ นอกจากนี้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของเฟดนั้น นักลงทุนควรจับตามองวันพุธ ในช่วงเวลาประมาณตีหนึ่ง ซึ่งจะมีการเผยแพร่เกี่ยวกับรายงานการประชุมของ FOMC ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งหากในรายงานได้มีการพูดถึงมุมมองทางเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับตัวสหรัฐ หรือมีการพูดเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมา ก็น่าจะเป็นแรงบวกอีกทางหนึ่งสำหรับราคาทองคำได้ค่ะ การเคลื่อนไหวของราคาทองคำ เมื่อวานนี้ราคาทองคำสามารถขึ้นเหนือบริเวณ 1,620 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ โดยมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นสูงถึง 4.98 ดอลลาร์ต่อออนซ์ และมีการแกว่งตัวสูงถึง 12.61 ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยภาพรวมนั้นราคาทองคำก็สามารถที่จะปรับเพิ่มขึ้นได้ โดยนักลงทุนจะสามารถสังเกตได้ว่าจุดต่ำสุดของราคาทองคำได้เริ่มที่จะขยับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วนักลงทุนอาจจะต้องจับตามองโซนบริเวณ 1,610 ดอลลาร์ต่อออนซ์ก่อน ซึ่งเป็นบริเวณที่ใกล้เคียงกับราคาต่ำสุดของเมื่อวานนี้ ซึ่ง โดย ทาง YLG ประเมินว่าราคาทองคำในวันนี้ ไม่น่าจะหลุดที่บริเวณนี้ แต่ถ้าหลุดก็คือจะมีบริเวณแนวรับถัดไปที่สำคัญก็คือ 1,600 ซึ่งบริเวณ 1,600 นั้นก็เป็นแนวรับเชิงจิตวิทยาด้วยเช่นกัน โดยแนวต้านสำคัญของราคาทองคำอาจจะมีการทดสอบบริเวณ 1,624 หรือ 25 ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าบริเวณนี้ก็คือจะเป็น แนวต้านของ เทรนราคาทองคำอะค่ะ สรุปภาพรวมการลงทุน แนวรับนะคะ แนวรับก็คือจะมี 1,615 1,610 แล้วก็ 1,600 ส่วนแนวต้านก็คือจะมี 1,630 1,637 แล้วก็ 1,642 ก็คือจากการวิเคราะห์ทางเทคนิคก็จะพบว่าโซนสำคัญที่เราจะต้องจับตามองก่อนก็คือโซน 1,625 ซึ่งหากราคาทองคำสามารถยืนอยู่เหนือบริเวณ 1,625 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ ก็มีโอกาสที่จะทดสอบแนวต้านสำคัญบริเวณ 1,630 และบริเวณ 1,637 ดอลลาร์ต่อออนซ์ต่อไป ซึ่งบริเวณ 1,630 และ 1,637 ดอลลาร์ต่อออนซ์นั้นก็คือเป็นแนวต้านโซนใหญ่ ซึ่งหากผ่านไปได้ก็คือจะทดสอบแนวต้านบริเวณ 1,642 ดอลลาร์ต่อออนซ์ต่อไป ส่วนแนวรับนั้นก็คือจะมี 1,615 และ 1,610 ซึ่งแนวรับสำคัญนั้นก็คือจะอยู่ที่ 1,610 ซึ่งเป็นบริเวณต่ำสุดของราคาทองคำเมื่อวานนี้ โดยรวมนั้นทาง YLG ยังมองว่าราคาทองคำยังสามารถที่จะปรับเพิ่มขึ้นได้ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงเน้นให้ซื้อเก็งกำไรระยะสั้น โดยนักลงทุนอาจจะรอให้ราคาย่อตัวมาบริเวณ 1,610 ดอลลาร์ต่อออนซ์ แล้วก็มีจุดบริเวณทำกำไรในบริเวณ 1,630 และก็ 1,637 ดอลลาร์ต่อออนซ์ต่อไป วันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ